กดปุ่มได้ รัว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 
เยี่ยมไปเลย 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 อย่ามากวนข้าเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้านะไปเลย อย่ามากวนข้านะไปเลย ไปเลย
รอบที่สอง
ไปเลย ไปเลย อย่ามากวนข้านะไปเลย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้านะไปเลย ไปเลย ไปเลย เยี่ยมไปเลย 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 อย่ามากวนข้า
รอบสุดท้าย
เยี่ยมไปเลย ไปเลย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้านะ เยี่ยมไปเลย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ไปเลย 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 โอ้ย ไปเลย อย่ามากวนข้านะ ไปเลย อย่ามากวนข้านะ
ข้าเหนื่อย
อย่างนี้เนี่ยนะ กลับไปแว้นอย่างเดิมดีกว่า
นี่ขนาดใช้พลังแค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย
โอ้โกโกโก
อย่ามากวนข้าเยี่ยมไปเลย ไปเลย เยี่ยมไปเลย ไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้าไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้าอย่ามากวนข้าไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้าไปเลย ฮึบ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  เยี่ยมไปเลย อย่ามากวน อย่ามากวนข้า เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้าไปเลย เยี่ยมไปเลย
รอบสุดท้าย
อย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยไปเลยไปเลยอย่ามากวนข้านะ อย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย ไปเลยสดชื่นฮัด ฮึบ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  เยี่ยมไปเลยอย่ามาพาไปเลยอย่ามากวนข้านะ จัดไปจัดไป เยี่ยมพาเยี่ยมไปเลยไปเลย จัดไป เยี่ยมไปเลย
ว้าว ว้าว เก้า แปด หก Let's go!
อย่ามากวนข้า เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย ไปเลย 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 เยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้าเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยไปเลย
รอบที่สอง
ข้านะไปเลย อย่ามากวนข้านะ อย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้าไปเลย เยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลย ไปเลยอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะ ข้านะเซ็งเยี่ยมไปเลย เลย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยไปเลย
รอบสุดท้าย
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้านะ เฮ้ย อย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยเลย อย่ามากวนข้านะ เยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะไปเลย เยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลย
ทำพราม
เยี่ยมไปเลย
เก้า
กวนข้านะ
นี่เนี่ยนะกลับไปแว้นอย่างเดิมดีกว่า
สตาร์
อย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลย
โอ้ no
อย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
รอบที่สอง
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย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 เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยไปเลยไปเลยเยี่ยมไปเลยไปเลย
รอบที่สาม
อย่ามากวนข้าอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะไปเลยไปเลยเยี่ยมไปเลย ไปเลยไปเลยเยี่ยมไปเลยไปเลย เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
รอบที่สี่
อย่ามากวนข้านะไปเลย ไปเลยเยี่ยมไปเลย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 อย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย อย่ามากวนข้าอย่ามากวนข้านะเยี่ยมไปเลย
รอบสุดท้าย
กวนข้านะอย่ามากวนข้านะอย่ามากวนข้านะไปเลย ไปเลยเยี่ยมไปเลยไปเลยอย่ามากวนข้านะ ไปเลยไปเลยอย่ามากวนข้านะไปเลย อย่ามากวนข้านะ ข้านะ ข้าเหนื่อย อะไรกันแพ้แค่นี้ทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวเชียว